ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 63 ทำงานตลอด 3 ปี เนื้องานก็จะเป็นดูแลผู้สูงอายุ ณ ตอนนั้นคือสภาพแวดล้อมในการทำงานค่อนข้างโอเค เพราะว่าสตาฟเขาค่อนข้างใจดี แล้วก็เขาคอยดูแลเราตลอด เขาไม่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว เราคุยภาษาญี่ปุ่นได้คล่อง แล้วเขาเข้าใจเรา แล้วเราสามารถทำตามที่เขาต้องการให้ทำได้ มันเป็นความรู้สึกภูมิใจมากๆ ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 63 ทำงานตลอด 3 ปี เนื้องานก็จะเป็นดูแลผู้สูงอายุ ตอนที่หนูยังเรียนปวช หนูเคยไปดูแลศูนย์คนพิการอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ทำงานบริการที่เจาะลึกถึงขนาดนี้มาก่อนค่ะ พอได้มาเรียนที่ AIU ก็จะมีฝึกการขึ้นวอร์ดได้ความรู้พื้นฐานก่อนที่เราจะไปทำงาน และรวมถึงทางโรงเรียนได้สอนให้เราได้รู้จักการปรับตัวกับสังคม กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนๆที่พักอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ พอไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเราก็สามารถปรับตัวกับทุกๆคนได้ ณ ตอนนั้นคือสภาพแวดล้อมในการทำงานค่อนข้างโอเค เพราะว่าสตาฟเขาค่อนข้างใจดี แล้วก็เขาคอยดูแลเราตลอด เขาไม่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว ถ้ามีอะไรที่หนูควรจะรู้ เขาก็จะบอกไว้ก่อน ถ้าสมมติว่าหนูจำไม่ได้อะไรเงี้ย หนูก็จะถามเขา แล้วเขาจะบอกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะพยายามดูเราอยู่ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ว่าเฮ้ยเราพูดที่ไม่ใช่ภาษาตัวเอง เราคุยภาษาญี่ปุ่นได้คล่อง แล้วเขาเข้าใจเรา แล้วเราสามารถทำตามที่เขาต้องการให้ทำได้ มันเป็นความรู้สึกภูมิใจมากๆ หนูรู้สึกโชคดีมากที่หนูไม่ได้มาญี่ปุ่นคนเดียว มาคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทีมไทย มีอะไรก็จะคอยมาแชร์กัน คอยถามสารทุกข์สุขดิบอะค่ะ ว่างานวันนี้เป็นยังไงบ้างพอจะมีวิธีแก้ไขไหมอะไรเงี้ย ก็คือปรึกษากันค่ะ หลังจากทำงานประเทศญี่ปุ่นแล้ว รู้สึกว่าตัวเองดูโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากกว่าวัย ทางบริษัทมีสนับสนุนให้เราได้ไปเรียนพื้นฐานของไคโกะเพื่อให้เราเตรียมตัวสอบในอนาคต หนูตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าหนูอยากจะสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพของประเทศญี่ปุ่น เพื่อที่จะได้ทำอาชีพนี้ในประเทศญี่ปุ่นต่อไป
สถาบัน AIU เปิดรับนักเรียนใหม่ทุกวัน สมัครได้แล้ววันนี้ ยังไม่ต้องชำระเงิน โอกาสมาถึงแล้ว คุณล่ะ พร้อมสร้างอนาคตแล้วหรือยัง